สวัสดีค่ะเฟย์นะคะจากร้าน Outdoor Life Shop อยุธยานะคะวันนี้นะคะเฟย์ก็จะพามาชมนะคะสินค้าจากโคแมนนะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะเป็นเซตคู่รักนะคะสไตล์ดินเนอร์นะคะเขาเรียกชื่อว่า Compact Chair นะคะ Table Set นะคะตัวนี้นะคะก็เป็นเซตคู่รักสไตล์ดินเนอร์นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในนะคะในหนึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะว่าสินค้านะคะข้างในมีอะไรบ้างนะคะเราไปดูกันเลยเราก็มาดูกันเลยนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกนะคะตัวนี้นะคะก็เป็นเก้าอี้นะคะก็มีเก้าอี้มาให้อีกหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวตั้งวางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นเก้าอี้อีกหนึ่งตัวค่ะเท่ากับว่าเก้าอี้เซตนี้นะคะมีให้สองตัวนะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นโต๊ะนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ เป็นเซตเลยนะคะเซตสามตัวแล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำได้นะคะก็เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้ถึงแปดสิบกิโลเลยนะคะพี่ก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำตรงช่องนี้ได้ ก็นั่งได้สบายนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ออกไปตั้งแคมป์นะคะก็สามารถนำเซตนี้ไปได้นะคะเพียงแค่ถือกระเป๋าใบนี้นะคะหนึ่งใบนะคะเราก็สามารถไปพกพาไปได้ทุกที่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฟย์ก็พามาชมสินค้าเซตนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ เฟย์ก็ขอฝากนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะการแจ้งเกิดของน้องๆนะคะได้ที่ช่อง YouTube นะคะหรือว่า TikTok ของร้าน Outdoor Life Shop นะคะก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เฟย์ก็ฝากคำคมไว้หนึ่งคำคมนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะรู้หรือไม่ว่าทำไมโลกนี้ถึงต้องมีเก้าอี้ อ่าไม่รู้ใช่ไหมคะก็เพราะว่าที่บางที่มันไม่มีที่ให้เรายืนถูกไหมคะค่ะวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ